ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีมันใช่
สวัสดีค่ะ แม่เบ็ดแม่เซ็งจุงใบว่ายน้ำก็ดูเฉยๆไม่รอไม่เคยไปถึงไหนไหนไหน คงไม่รู้ให้จริงนะ จะคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแวนกันบนสวรรค์ก็พาให้กันเร็วมา <laughs> โอ้ยตื่นเต้นสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยค่ะมาเจอกับคุณนกสวยหรือมิสแกรน มิสแกรนของ of the Universe เนี่ย สวัสดีค่ะคุณเขมมิรานะคะคุณเข็ม คุณคณิษฐาใช่ไหมสวัสดีค่ะช่อง YouTube นะคะสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะสวัสดีกัมบาเดีย FC ตัวยงสวัสดีเมียนมา <laughs> สวัสดีค่ะทีมงานต่างประเทศเยอะมากๆเฮ้ วันนี้นะคะตื่นเต้นมากๆเลยมาเจอกับครูนกสวยรวยสันล้านอีกแล้วนี่จ้าหรือมิสแกรนด์นะคะวันนี้ day ที่3แล้วนะคะเคล็ดลับสายเสกใครอยากเป็นสายเสกมาฟังคลิปนี้จ้า จ้าเฮ้ เฮ้ <laughs> เราต้องเบิกบานเยอะๆนะจ๊ะถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตอ่ะ วันนี้อยากเป็นสายเสกแต่ว่าอมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัยอมเสนียดจันไรไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะจ๊ะกึ่งกลางกลางแม่เป็ดแม่เซ็งจุงใบว่ายน้ำก็ดูใช้ไม่รอไม่เคยไปถึงไหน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  เออใช่รู้อะไรรู้ให้จริงลูก <laughs> ถ้ารู้ไม่จริงไปเรียนคอร์ส16สุดเด็ด เฮ้ยต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์จะพาให้กันเร็วมา มาค่ะ บินสูงให้ไวเถิดฟ้าจะไปให้ทายยิ่งนกบิน ถีบตกยานและแม่สิถีบตกยานโอ้โห คุณนกสวยมากเลยขอบพระคุณมากค่ะหุ่นดีมากเซ็กซี่มากกินโปรตีนกิน SM สมส่วนนะลูกนะกินเมทอกนะคะดีท็อกตับไหลลำไส้หลอดเลือดนะคะแล้วคุณจะหุ่นดีสุขภาพดีมากๆดีจากข้างในสู่โลกภายนอกค่ะสวยจากข้างในออกมาจากข้างนอกค่ะ <laughs> ดูควางหูควางตาดีไม่เต็มใจบอกเลยไม่ฟิน เฮ้ วันนี้เราสวยข้างนอกไม่พอลูกเราต้องสวยจากข้างในด้วยค่ะสวยยังไงคะจากข้างในเราต้องแบบว่าต้องดีท็อกร่างกายบ้างนะคะดีท็อกเรื่องราวลบๆออกจากสมองออกจากจิตใจที่แบบเคยหมกมุ่นเคยแบบโกรธเครียดแค้นชิงชังนะคะจิตใจที่แบบว่ามันแย่นะลูกเราต้อง delete เราต้องดีท็อกบ้างนี่จ้า อะไรที่มันทำให้เราทุกข์เราก็ออกมาจากภวังค์ตรงนั้นนะ มาเบิกบานดีกว่าค่ะคุณขานี่ค่ะเดี๋ยวนี้ขอ ดิฉันขอแชร์ก่อนสวัสดีค่ะคุณอภิญญาสันมานอนเนี่ยโอ้วันนี้ดิฉันรู้สึกว่านะคะตื่นเต้นมากเนี่ยค่ะชีวิตจะเปลี่ยนไปเยอะนะคะ คุณรู้สึกตื่นเต้นไหมคะรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหม เดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงดิฉันจะถือไมค์ทำไมไม่หนีบไว้ <laughs> เราจะถือไว้ทำไมไมค์นะคะ
ดิฉันจะถือไมค์ทำไมไม่หนีบ
โอ้เสียงดีมากเลยกราบขอบพระคุณค่ะ
ทำไมไมค์นะคะ
เสียงดีมากสีแดงมากสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง อ่ะมาค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะมาค่ะทุกคนค่ะเนี่ย ใครวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีหนี้สินถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความทุกข์ความเครียดมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องการเงินการงานความรักค่ะคุณมาฟังคลิปนี้ค่ะแล้วคุณจะโชคดีค่ะ เนี่ยอ่ะดิฉันต้องแชร์ตัวเองก่อนนะคะแชร์เพื่อช่วยคนนะคะดิฉันต้องแชร์ตัวเองเข้ากลุ่มนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้โหใครดูคลิปนี้โชคดีมาก อ่ะเรามากันแบบสั้นๆเนาะคลิปนี้มากันแบบสั้นๆเนาะ วันนี้นะคะ เคล็ดลับสายเสกบอกเลยว่านะคะคุณนกก็เป็นคนหนึ่งนะที่แต่ก่อนก็มีอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายเหมือนกันเลยเหมือนกับทุกคนเลยนะคะคุณนกก็เคยผ่านอารมณ์เครียดเคยผ่านอารมณ์หงุดหงิดมาก่อนอารมณ์ที่แบบว่าเป็นอารมณ์มนุษย์เนาะที่เราแบบว่าไม่มีความสุขมันไม่ happy อ่ะเคยเป็นมาก่อนค่ะเพราะอดีตนะคุณนกทำงานเป็นพยาบาลค่ะทำงานเป็นพยาบาลทำงาน ด้วยความแบบเครียดอะแต่เราไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหนเข้าใจไหมคะแล้วทีนี้มันก็สะสมความเครียดบ้างแหละนะคะถามว่ามีความทุกข์ไหมมันก็มีนะมันก็มีบ้างสะสมปนกันไปค่ะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะทีนี้ค่ะคุณนกนะคะได้มาตื่นรู้กับคลิปมหากาพย์21วันค่ะดิฉันตื่นรู้มากเลยเฮ้ยเป็นเพราะเราไม่รู้เพราะเราไม่รู้อะไรชีวิตเราที่ผ่านมามันถึงมีแต่ความทุกข์มันถึงแบบ คือเป็นคนที่มีความสุขนะเป็นคนที่แบบว่ามีครอบครัวที่ดีนะที่แบบว่าไม่ได้ลำบากอะไรอะ่ะนะแต่เราเครียดไปเองเราหงุดหงิดไปเองค่ะหลังจากนั้นคุณนกก็โหนะได้มาตั้งใจเรียนคลิปกับครูสิตาเรียนคลิปมหากาพย์21วันค่ะเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มให้หากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส สวัสดีค่ะลูกนภาวดีลูกปุ้ยนะคะเข้ากลุ่มหรือยังลูกเข้ากลุ่ม16สุดเด็ดนะคะตลาดออนไลน์หรือยังคะวันนี้นะคะคุณโคตรโชคดีมากๆเลยคุณน้องเป็นคนหนึ่งนะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากคำสอนของครูสิตาค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคลิปมหากาพย์21วันนะนกได้พลังในตัวเองจากมันเกิดจากการที่นกนะคะรักตัวเอง นกรักตัวเองเมื่อคืนฝันได้กอดแม่นกเรามีคลื่นเสมอกันละลูกนะคะเราจะได้เจอกันนะคะเจอกันที่แหละโลกออนไลน์ <laughs> นะ super VIP ของแม่นกค่ะลูก super VIP ของแม่นกเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะลูกนะ มาลูก แล้วคุณนกค่ะอนุญาตตัวเองเรียนคลิปมหากาพย์21วันค่ะคุณนกขอโทษตัวเองขอบคุณตัวเองและจง เขาเรียกว่าอะไรนกได้พลังสวัสดีคุณกบนะคะจากเวียดนามเนาะนกได้พลังวิเศษจากการที่สำนึกรู้คุณในร่างกายคุณนกรู้สึกมีความสุขกับตัวเอง เลิกคุณนกเลิกยกเลิกความทุกข์ยกเลิกอดีตยกเลิกให้หมดเลยที่เคยเกลียดเคยแค้นเคยชิงชังเคยอิจฉาริษยาใครเลิกให้หมดค่ะเราต้องทิ้งขยะด้านลบๆนกทิ้งขยะด้านลบให้หมดนก delete ออกให้หมดเลยและนกมาเปลี่ยนตัวเองใหม่ค่ะอยู่อนุญาตตัวเองอยู่ในดงแห่งลาเวนเดอร์ทุ่งลาเวนเดอร์อนุญาตตัวเองให้มีความสุขอนุญาตตัวเองให้เบิกบานค่ะนกได้พลังมากมายค่ะวันนี้แม่สวยมากขอบคุณลูกเป็น VIP แม่นกเรียบร้อยมันเป็นเช่นนั้นแหละลูกนะคะ คือ นกได้พลังเยอะมากจากการที่เราสำนึกรู้คุณในตัวเองนกรักตัวเองมากค่ะจากนั้นนก อนุญาตตัวเองอะเรียนรู้ค่ะตัดสินใจเรียนรู้ก๊อปปี้คนสำเร็จก๊อปปี้ครูสิตาเรียนแล้วก็ทำเรียนแล้วก็ทำนกเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วค่ะนกให้ความสำคัญเรื่องการเรียนรู้คือวันนี้มีครูนกได้วันนี้ต้องขอบคุณครูสิตาแล้วก็ครูอายาที่เป็นไอดอลให้กับเราค่ะทำให้เราแบบเฮ้ยดูแต่คนสำเร็จอะนกดูแต่คนสำเร็จเขาคิดยังไงเขาทำยังไงนกทำตามค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จแต่คุณ เขาเรียกว่าอะไรคุณหาแต่วิธีการแต่คุณไม่เปลี่ยนตรงนี้ไม่เปลี่ยนวิธีคิดมันจะทำให้คุณเหนื่อยอ่ะ มันจะทำให้คุณแบบ โอ้โหท้อแท้ท้อง่ายเหนื่อยเร็วอ่ะแต่นกเป็นคนฉลาดนกก๊อปปี้ครูสิตาเลยครูสิตาทำในทำ และนกก็พัฒนาตัวเองขึ้นนะเรียนทำพัฒนาตัวเองขึ้นค่ะ เห็นไหม ทำไมนกถึงได้พลังสายเสกทำไมนกบอกตัวเองว่าฉันคือสายเสกทำไมนกถึงมีชีวิตที่ดีอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะอะไรอ่ะ เห็นไหมนก ไม่อมทุกข์อมโศกเข้าใจไหมนกเป็นสายเบิกบานอะล่าเริงเบิกบานอะไรที่เป็นความทุกข์ไม่เอาค่ะ รู้นะว่าทุกข์แต่เราก็รีบสลัดแม่งให้ไวอ่ะรีบสลัดแม่งให้ไวเข้าใจไหมลูกจะเอาหุ่นแบบแม่นก เจ้าหุ่นแบบนี้เหรอลูก <laughs> เจ้าหุ่นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยนะ คือกว่าจะได้หุ่นนี้มานะคะดิฉันก็แบบว่าเกิดจากการที่ฉันมีวินัยในตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ตั้งเป้าหรือปรารถนาสิ่งใดคุณได้มันหมดค่ะขอแค่คุณตัดสินใจที่จะทำมันจริงๆในวันนี้ค่ะคุณนกปั้นหุ่นอะล่อง11มาเพราะนกตัดสินใจที่จะทำมันหลังจากนั้นนกไม่ฟังเสียงใครเลยนกทำทำทำออกกำลังกายออกกำลังกายมีวินัยในการกินมีวินัยในการออกกำลังกายค่ะให้สัจจะกับตัวเองว่าฉันจะออกกำลังกาย3เดือนนกทำมันต่อเนื่อง3เดือนค่ะ โอ้โหเกือบ100 กว่าวันค่ะออกกำลังกายจนมันเป็นนิสัยอะจนร่างกายเราออกกำลังกายเป็น automatic เวลานกกินอะไรนกก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอันนี้มันมันไปไม่กินเราจะดูแลตัวเองมากขึ้นนกมีวินัยมากกับการกินค่ะนกจะบอกกับตัวเองโปรแกรมตัวเองว่าฉันมีหุ่นดีมากฉันหุ่นเซ็กซี่มากฉันมีซิกแพคที่สวยมากฉันเซ็กซี่ฉันหน้าเด็ก <laughs> เข้าใจเชียคือทำไมเราถึงมีซิกแพค อันนี้คือไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณ สวัสดีค่ะโยเนลูกใช่นะคะต้องทำให้เป็นนิสัยแม่เห็นโยเนออกกำลังกายอยู่นะลูกเราต้องทำให้เป็นนิสัยตั้งสัจจะอธิษฐานกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะออกกำลังกาย21วันเกิน21วันมันจะเป็นสันดานแล้วลูกพอมันเป็นสันดานแล้วเราจะรักการออกกำลังกาย จริงๆแล้วคุณต้องแลกเหมือนคลิปเมื่อวานคุณนกพูดแล้วว่าคุณต้องแลกกับความเจ็บ คุณนกออกกำลังกายคุณนกเจ็บกล้ามเนื้อนะคะแน่นอนคุณเจ็บอยู่แล้วค่ะออกกำลังกายมันเจ็บ แต่คุณต้องแลกมันไงเพื่อหุ่นสวยไงเพื่อหุ่นสวยแล้วเพราะเราต้องการผลลัพธ์เราชอบผลลัพธ์มันอะจริงไหมคะคุณนกตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกายค่ะเราต้องแลกกับเวลาที่ต้องนอนเอาเวลาที่เรา คือแลกกับเวลาที่เราต้องนอนพักเข้าใจไหมคะคือ6 โมงอะต้องตื่นแล้วมาออกกำลังกาย1 ชั่วโมง นะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อคุณนกเปลี่ยนแปลงตัวเองปีที่แล้วเองนะไปดูเลยนะคะ มีย้อนด้วยอ่ะคือ Facebook มันเตือนคุณนกโคตรโคตรภูมิใจเลยเราต้องแลกสละเราต้องเขาเรียกว่าเลือกแลกลุยพอเราแลก กับเวลาแล้วอะค่ะเราก็ต้องทำมันก็คือการลุยก็คือการลงมือทำตัดสินใจทำใช่เรารักในผลลัพธ์มันใช่ผลลัพธ์และประโยชน์ตามมาเยอะมากเห็นไหมพอนกออกกำลังกายเกิน7วันค่ะร่างกายเริ่มมีกล้ามเนื้อค่ะ นกเริ่มมีกล้ามเนื้อที่สวยงามจากนั้นมานกคือเราเป็นคนที่กินอาหารเสริมกิน SM สมส่วนกินเมทอกอยู่แล้วเห็นไหมกินโปรตีนเช็คกล้ามเนื้อเราไม่ยุยค่ะเราไม่เหี่ยวค่ะน้ำหนักคุณนกมาตรฐานค่ะเป็นผู้หญิงไซส์มาตรฐานเพราะคุณนกโปรแกรมตัวเองไว้ฉันคือซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไม่มีซุปเปอร์สตาร์คนไหนเขาอ้วนค่ะไม่มีซุปเปอร์สตาร์คนไหนเขาย้วยเข้าใจเชีย คุณนกสวยขึ้นเพราะอะไรมันต้องพัฒนาตัวเอง มันเกิดจากการที่นกพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะคุณไปดูคลิปเก่าๆนกได้เลยอะ <laughs> เรารักในผลลัพธ์เรารักหุ่นสวยๆแล้วก็เลือกมันอะเลือกที่จะทำแล้วก็แลกกับมัน แลกกับมันแลกกับอาหารอร่อยอร่อยที่เราต้องกินน่ะแต่เราไม่กินเข้าใจไหมเช่นแบบอาหารมันๆเช่นเนื้อย่างเนื้อโคอะไรนะเนื้อวัวเนื้อนกคุณนกไม่กินเนื้อนะเนื้อหมูกระทะที่มันมัน3ชั้นไม่กินค่ะ มันต้องแลกกับความอร่อยอ่ะเพื่อหุ่นค่ะเราปั้นหุ่นอยู่อันนี้คือหุ่นคุณนกมันเป็นมาตรฐานแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกายมาเกือบอาทิตย์2อาทิตย์แล้วอ่ะนะคะเพราะนี่แหละมีภารกิจนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเค พอเรารู้สึกว่าเรารักตัวเองผลลัพธ์นกเปลี่ยนนกโหปังทะลุจักรวาลเลยค่ะคุณรู้ไหมถ้าวันนี้คุณรักตัวเองได้คุณจะได้พลังแห่งการสายเสกคุณจะได้พลังเสกทุกอย่างการเงินการงานความรักสุขภาพนกได้เสกพี่ซีมานะคือเสกแฟนมาเพราะนกรักตัวเองค่ะนกจึงดึงดูดคนที่เหมือนตัวเองเข้ามาดึงดูดคนที่มีความรักดึงดูดคนที่รักสุขภาพเข้ามา ถ้าคุณอยากดึงดูดแฟนดีๆดึงดูดแฟนที่แบบที่คุณปรารถนาคุณต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน รักตัวเองเรื่องทุกๆคุณต้องเลิกให้หมด เก็ตไหมเลิกอิจฉาเลิกนินทาเลิกเศร้าโศกเสียใจเลิกอมพนำเลิกคือด้านลบต้องแยกนะคะด้านลบทุกอย่างเลยคุณต้องเลิกไม่งั้นคุณจะไม่ได้พลังสายเสกคุณจะไม่ได้พลังสายเสกค่ะ นกได้พลังสายเสกเพราะนกแลกมันค่ะแลกแล้วนกลุยค่ะลุยลุยลุยผลลัพธ์เปลี่ยนเลยเห็นไหมเห็นไหมตั้งแต่ก่อนนะนกเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายแล้วชอบกินแล้วก็ชอบนอนเราทำงานมาเยอะเราเหนื่อยแล้วเราก็ถือว่าการทำงานมันคือการออกกำลังกายวาซ่านนะคะเป็นคุณหมอนะคะแต่ขี้เกียจออกกำลังกายค่ะแต่เวลาแนะนำคนไข้คะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่ง3ครั้ง4ครั้งนะคะครั้งละ30นาทีถึง50นาทีเราบอกคนไข้ถามว่าตัวเองทำไหม รู้ไม่รู้ <laughs> รู้ว่าต้องกินผักไม่รู้แต่กินไหม กินไหมรู้ว่าต้องคิดบวกนะรู้ไหมรู้นะว่ามันดีอ่ะแต่คิดบวกไหมไม่หนูก็คิดบวกนะคะแต่มึงอารมณ์ไม่ดีเข้าใจเชียมันเป็นอย่างนั้นค่ะในวันนี้ถ้าคุณรู้แล้วเฮ้ยถ้ามันดีอ่ะคุณทำเลยคุณทำเลยคุณไม่ต้องรอให้ใครมาบอกคุณหรอกจิตใต้สำนึกเราจะเป็นคนบอกเราเองค่ะตัวเรานั่นแหละนกบอกเลยว่านกไม่ฟังเสียงข้างนอก ไม่ฟังเสียงใคร นกลุยกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะรักตัวเองนั่งสมาธิสวดมนต์ค่ะนั่งสมาธิ489มาทุกวันเกือบจะ3 เท่า3 ปีเต็ม เพราะต้องการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เพราะอะไรรู้ไหมการนั่งสมาธิทำให้เราเข้าสู่ฌานสมาธิและทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายเร็วขึ้น มันจะทำให้เราหู นะคะแค่อธิษฐานจิตหรือว่าแค่คิดสิ่งไหนมันก็ได้ง่ายๆสบายๆนี่คือสายเสกต้องรู้คุณต้องนั่งสมาธิคุณรักตัวเองคุณต้องมีสัจจะนั่งสมาธิให้อาหารจิตบ้างนะคะเวลาที่คุณมีจิตใจที่แบบว่า หม่นหมองเครียดอย่างเงี้ยคุณต้องนั่งสมาธิเพื่อคุยกับตัวเองให้จบเพื่อรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองน่ะว่าตอนนี้มึงเครียดอยู่นะมึงหงุดหงิดอยู่นะมึงอารมณ์เสียอยู่นะพอเรารู้เท่าทันตัวเองแล้วเนี่ยค่ะคุณรีบสับสวิตช์อารมณ์ของคุณค่ะพอเรารู้ว่าเฮ้ย Happy Tollway มันดึงดูดได้หมดพอเรารู้ว่าคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งมันดึงดูดได้หมดละแล้วทำไมอ่ะ ทำไมเราถึงต้องกลับไปอารมณ์เสียทำไมเราต้องกลับไปเครียดไปหงุดหงิดไปด่าผัวด่าลูกไปด่าเป็ดด่าไก่ทำไมล่ะเราต้องโทษคนอื่นไม่ รีบดึงสติค่ะไม่งั้นจะไม่ได้พลังสายเสกเสกคือสร้างค่ะถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่อยากสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวของคุณเองแบบง่ายๆสบายๆคุณต้องรู้ค่ะคุณต้องรู้คุณต้องสำนึกรู้คุณขอบคุณตัวเองคุณเคยขอโทษตัวเองล่าสุดเมื่อไหร่ หนูไม่รู้ค่ะว่าหนูทำผิดอะไรกับร่างกายถ้าไม่รู้ก็ขอโทษไปก่อน ขอโทษไปก่อนค่ะเวลาที่เราไปขึ้นศาลเราสารภาพผิดกับศาลใช่ไหมนักโทษเนี่ยสารภาพผิดกับศาลศาลอนุมัติศาล ยกโทษให้เหลือครึ่งนึงเห็นไหมยกโทษให้อันเดียวกันวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราทำผิดอะไรกับตัวเองมาเยอะก็ขอโทษตัวเองนะบางทีเราฉันไม่รู้บางทีฉันนอนดึกบางทีฉันคิดเรื่องราวลบๆบางทีฉันอนุญาตเรื่องลบเข้ามาบางทีฉันไปปรึกษาเรื่องราวลบๆบางทีฉันพูดเรื่องราวลบๆฉันขอโทษเธอนะนับต่อจากนี้ไปฉันจะไม่พูดมันอีกฉันให้สัจจะวาจาเมื่อไหร่ที่คุณลั่นวาจากับตัวเองค่ะนั่นแหละคุณจะได้พลัง คุณจะเสกทุกอย่างได้คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณปรารถนา การันตีค่ะแม้กระทั่งโอ้โหแค่คิดน่ะมันก็มากองอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะเชื่อยัง <laughs> รู้หรือยังว่าทำไมเรายังไม่ได้เรายังเสกไม่ได้ ทำไมหนูยังเสกเงินไม่ได้ เพราะคุณไม่ได้อิ่มเต็มไงคุณไม่ได้เชื่อว่าคุณเสกมันได้คุณแค่อยากได้เงินคุณแค่อยากได้เงินในวันนี้อย่างเช่นอ่ะแม่นกยกตัวอย่างว่าหนู อยากจะเป็น ซูเปอร์ VIP หนูปรารถนาซูเปอร์ VIP ใช่ไหมซูเปอร์ VIP หนูต้องเชื่อว่าหนูเป็นได้พอหนูตั้งเป้าว่าหนูเป็นได้หนูจะลงมือทำหนูจะไม่พูดแต่ปากว่าหนูเป็นซูเปอร์ VIP ค่ะลงมือทำแบบไหน 1 คุณต้องไปแกะรอยค่ะคุณต้องไปดูคนสำเร็จเยอะๆไปไดโวคนที่เขาเป็นหลักแสน คนที่เขาเป็นซูเปอร์ VIP 2 วันนี้การที่เราจะขึ้นมาเป็นซูเปอร์ VIP อ่ะ เราต้องทำอย่างไรคุณต้องโพสต์สินค้าคุณต้องขายสินค้า คุณต้องมีสินค้า คุณขยันโพสต์ไหม ขยันโพสต์ไหมไลฟ์สดไหมออกมาสร้างตัวตนไหมเนี่ยคือการลงมือทำ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยรอให้มันเกิดปาฏิหาริย์แล้วพูดพูดพูดแต่มันไม่ใช่นะลูกเราต้องลงมือทำด้วยอ่ะในวันที่นกแม่นกนะคะขึ้น Super VIP ตอนนั้นแม่นกก็ใช้ทุนแค่ 3,500 ค่ะคุณนกเริ่มต้นแค่ 3,500 เป็น small ก่อนนะคะ คือมีทุนเท่านั้นเรายังไม่ได้มีทุนถึง 85,000 ตอนนั้นมันสูงสุดแค่ 85,000 เนาะคุณนกเป็นรุ่นแรกเลยนะคะนกก็มีตังค์เท่าไหร่อะ 3,500 ลงไปก่อนแล้วเชื่อว่าฉันไม่ใช่ตัวเล็กตัวน้อยฉันคือ ที่สุดคือสูงสุดของบริษัทก็เห็นภาพตัวเองว่าฉันเนี่ยคือตำแหน่งสูงสุด คือ VIP ตอนนั้นนะคะแรกๆเลย คุณเชื่อไหมนก action เล่นใหญ่ค่ะสวมการเป็นว่าฉันคือแม่ทีมใหญ่ฉันเป็น ผู้นำติดบริษัทแล้วนกก็แต่งตัวสวมการเป็นว่าฉันคือเจ้าของแบรนด์น่ะนะออกมาไลฟ์สดออกมาทาสินค้าทาครีมเนาะเขาเรียกว่าอะไรละไลฟ์สดแบ่งปันลงมือทำโพสต์ขายสินค้าโพสต์โปรโมทระบบอะนะแล้วก็ไลฟ์สดคุณนกไลฟ์สดหลายช่องมาก3ช่องอะ ตอนนี้ตอนที่นกเริ่มต้นนะคะ คุณรู้ไหมมันเราก็ไปอธิษฐานจิตข้าพเจ้าอยากจะขึ้นเป็น VIP อ่ะ วันนี้ทุนยังไม่ถึงหนูต้องทำอย่างไรให้จักรวาลส่งเงินมาให้นกเลยนกก็ได้เลขนะได้หวยอันนี้คือพูดตรงๆคือได้หวยก็ไปซื้อหวยถูกลอตเตอรี่20ใบก็ขึ้นมาเป็น ก็เอาเงินที่ได้ค่ะไปลงทุนเห็นไหมมันอธิษฐานจิตก็ได้ลงมือทำแล้วนกก็ขายสินค้าที่มีอยู่ขายหมดเลยมันเกิดจากการที่เรา มีความฝันใหญ่เชื่อแล้วก็ลงมือทำไม่ใช่แค่อยาก แต่เชื่อว่าได้แล้วแล้วความรู้สึกมันอิ่มเต็มอยู่ตลอดเวลาค่ะ มันตัดความกังวลตัดความเครียดตัดความหงุดหงิดออกไปหมดเลยนะคะ ในวันนี้ถ้าเราแบบเฮ้ย ฉันตั้งเป้านะว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำหลักแสนคุณก็ต้องเชื่อว่าคุณเป็นผู้นำหลักแสนเรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากนั้นค่ะคุณก็ลงมือทำค่ะ action สวมการเป็นตัดชุดเลยนะชุดประจำแบรนด์ชุดสีส้มเนาะใส่ชุดประจำแบรนด์เลย ใส่ชุดที่ผู้นำเขาใส่กันนะแล้วก็ออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันค่ะ ออกมาแบ่งปันกับสิ่งที่คุณตื่นรู้หรือ โปรโมทระบบโปรโมทครูแล้วคุณก็ต้องเรียนเพิ่มขึ้นเรียนเรียนเรียนเพิ่มขึ้น2เท่าถึง3เท่ามันก็ต้องเรียน ไม่งั้นวิธีคิดมันไม่ได้อ่ะ ฉะนั้นมันต้อง action ลงมือทำให้สอดคล้องเห็นไหมคุณปรารถนาสิ่งใดคุณต้องทำมันเลยอ่ะคุณอย่ารอค่ะนกก็ทำเลยนะนกไม่ได้รอค่ะทำมันไปเลยเดี๋ยวมัน perfect เองเดี๋ยวมันได้เองในวันแรกไม่มีใคร perfect ไม่มีใครที่พร้อมนกก็ไม่ได้พร้อมตั้งแต่วันแรกแต่ใจมันพร้อมไงใจมันได้ไงมันก็เลยทำได้ไง ใจมันทำได้มันก็ทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ get ไหมพลังสายเสกมันจะไม่เกิดเลยถ้าคุณอ่อนด้อยกับปัญหาและอุปสรรคอ่ะ นะแล้ววันหนึ่งเฮ้ยฉันเจอปัญหาอ่ะฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันท้อมากเลยคุณต้องรีบให้พลังตัวเองด่วนเลยค่ะลุกขึ้นมาเลยสร้างสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าคุณต้องขอบคุณอะแล้วก็สำนึกรู้คุณให้มากๆโอเคไหมคะโอ้คลิปนี้มาสั้น <laughs> คลิปนี้ครูนกมาสั้นนะ แต่ก็เชื่อว่านะคะทุกคนนะคะจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้มากๆเลย เคล็ดลับสายเสกค่ะ เคล็ดลับสายเสก คือเราไม่ได้ทำอะไรเยอะนะแต่เราใช้ความเชื่อ แล้วก็ใช้การลงมือทำแบบเหนือมนุษย์นะคุณนกไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคะคุณนกทำงานง่ายๆสบายๆให้จักรวาลทำงานให้ค่ะคุณนกมีหน้าที่แค่สั่งจักรวาล สั่งจักรวาลให้จักรวาลทำงานให้นะปรารถนาอะไรก็แค่ สั่งแคตตาล็อกสั่งแคตตาล็อกละ yes เอาแบบนี้เลย yes เอาแบบนี้เลย <laughs> แล้วเราก็นกก็ลงมือทำให้สอดคล้องลงออกมาให้ค่ะเพราะจักรวาลชอบให้เราออกมาให้ยิ่งเราให้เราสร้างคุณค่าเราก็ยิ่งได้รับสิ่งที่เราปรารถนามากขึ้นเข้าใจไหมคะ ในวันนี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ไปดูคลิปมหากาพย์21 วันเนาะแล้วก็คลิปนิวรอนนะคะช่อง 3 เคยเอามาออกคุณจะเข้าใจมากว่าทำไมคุณถึงต้องคิดบวกคุณจะเข้าใจกับการเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกนะคะนะและวันนี้ค่ะคุณนกอยากจะโปรโมทคอร์สนิดนึงนะคะคอร์ส16 สูตรเด็ดในวันนี้ค่ะโอ้โหตลาดออนไลน์นะคะ TikTok YouTube เพจ การทำการโพสต์เพจการยิง ad โฆษณาอย่างไรให้ตรงเป้านะคะให้ได้เป้าเนี่ยเรามีสอนในคอร์สนี้นะคะสุดยอดมากๆเลยราคาแค่399 บาทได้สินค้ามูลค่า503 บาทนะคะลงทุนแค่หลักร้อยแต่คุณได้รับกำไรหลักล้านอย่างแน่นอนนะคะเรียน4วันค่ะวันละ3ชั่วโมงเต็มนะคะนะเรียนที่บ้านนะคะฉะนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากจะมีอาชีพติดตัวอยากจะได้เครื่องมือไปหาปลานะอยากจะได้วิธีการออกไปสร้างชีวิตใหม่ค่ะแนะนำให้ลงเรียนคอร์สนี้นะคะเราจะพาคุณทำจับมือคุณทำเริ่มต้นนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะ เราจะพาคุณทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยเริ่มต้นสมัครบัญชีเริ่มต้นการ ภาพ อะไรนะโปรไฟล์เราจับมือคุณทำถ้าคุณไม่เก่งออนไลน์เราสอนคุณได้ค่ะวันนี้ไม่เกี่ยวไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแต่อะไรอยู่ที่ใจล้วนๆนะคะถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตลงเรียนคอร์สนี้นะคะทักคุณนกมาได้เลยเรามีลิงก์ให้คุณสมัครเข้าไปนะคะมูลค่าถูกมากนะคะ399 บาทนะคะคุ้มสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะไปแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะกัมพูเดียนะคะกัมพูเดียนะคะโอ้เช่นมาจากกัมพูเดียไหมนะคะ <laughs> สวยมากเลยขอบคุณนะคะ thank you นะคะคืออยากจะให้ทุกคนลงเรียนคอร์สนี้นะคะเพราะคุณนกเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้นำที่ได้ขึ้นไปสอนหัวข้อ YouTube นะคะเพราะคุณนกมีผลลัพธ์ด้าน YouTube เริ่มต้นทำ YouTube อย่างไรให้ปังเนี่ยคะเนื้อหาโคตรเด็ดอะซึ่งที่อื่นไม่มีสอนค่ะครูสิตาเลยคัดได้แบบเป็นเนื้อหาที่ดีที่สุดให้กับทุกคนเพราะครูสิตาได้ถ่ายทอด DNA ให้กับทุกคนและส่งต่อให้กับผู้คนได้ไปสำเร็จนะ โดย ผ่านระบบ TSW นะคะราคา399 บาท ไม่จำเป็นว่าคุณต้องทำกับเราใครก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้เรายินดีต้อนรับนะคะเราอยากจะให้มากที่สุดโอเคไหมคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ทักเข้ามาสำหรับวันนี้ครูนกไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปลงคอร์สกันเยอะๆนะจะได้เปลี่ยนชีวิตเร็วๆค่ะ